14 เส้นทางรักเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ก่อนลงเอยมิกกี้นนท์ แต่งงานมาแล้วถึง2ครั้งกว่าจะพบรักแท้ สามีหนุ่มรุ่นน้องประวัติไม่ธรรมดาจนมีทายาทสุดน่ารัก เส้นทางความรักสาวเจนนี่นั้นมีข่าวความรักกับหนุ่มๆไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งคนรักของเธอนอกจากโปรไฟล์ดีแล้วยังเป็นหนุ่มใหญ่ไฮโซนับไม่ถ้วน 1. แพท ภัสสน ตอนนั้นเรียกว่าเป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอตในวงการเลยทีเดียว แต่คบได้ไม่นานก็เลิกลากันไปเพราะเจอใบแดงจากคุณแม่ของฝ่ายหญิง 2. บัตรละวัน แฟนที่คบหากันร่วม 7 ปี ที่ว่ากันว่าเลิกกับหญิงณัชชา เพื่อมาคบกับเจนนี่ก็ต้องเลิกลากันอาจเป็นเพราะวัยที่ห่างกัน 3. กฤษ ณรงค์เดช ทายาทคนโตของอาณาจักร KPN ทั้งคู่พากันสวีทหวานท่องยุโรปมาด้วยกัน 9 วัน 9 คืนรวด แต่ก็ไปไม่รอดโดยที่สาวเจนนี่ให้เหตุผลว่า เราเข้ากันไม่ได้ 4. ฟิล์มรัฐภูมิมีข่าวลือสะพัดกองถ่ายละครสวยเลิศเชิดโสด ว่าเจนนี่นั้นกิ๊กกับพระเอกอย่างหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ จนถึงขั้นควงมาเล่น MV ด้วยกัน จนคนดูยังจิ้นตาม แถมฝ่ายชายก็ออกตัวแรงว่าคุยๆกันอยู่ แต่ในที่สุดเจนนี่ได้ออกมาสยบข่าวลือโดยยืนยันว่าไม่เคยคบ แถมตอบกลับแบบเจ็บๆว่าคิดไปเองหรือเปล่า จนฝ่ายชายเงิบไปเลยทีเดียว 5. ตั้มสิริเกียรติที่มีการควงคู่สวีทกันทำบุญไปเที่ยวต่างประเทศและออกงานอีเวนต์แต่จู่ๆก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน เมื่อฝ่ายชายหายไป 3 เดือนติดต่อไม่ได้ แถมยังส่งข้อความมาบอกเลิกอีกต่างหาก 6. บอยแพลตินัม แม้จะเลิกลากับไฮโซตั้มได้ไม่นานสาวเจนนี่ก็หันไปควงบอยแพลตินัมทายาทห้างแถวประตูน้ำที่อายุน้อยกว่า แต่ด้วยนิสัยที่เป็นเด็กทำให้สุดท้ายเจนนี่ทนไม่ไหว ต้องตัดสินใจแยกทาง 7. โน้ตวิเศษ อดีตแฟนซุปตาตัวแม่ที่สาวเจนนี่ควงไปไหนมาไหน จนทำให้เคยมีเรื่องเคืองกัน หลังจากที่ช้ำรักมาอย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนว่าสาวเจนนี่ก็เริ่มเบื่อกับการมีแฟนเป็นตัวเป็นตนซะแล้ว 8. ก้องกรุณ ทายาทเจ้าของห้างซีคอนสแควร์ ไฮโซหนุ่มสุดหวงของแตงโมภัทรธิดา จนเกิดสงครามน้ำลายโต้เถียงกันไม่จบสิ้น และยังทำให้ทั้งคู่นั้นเหม็นหน้ากันจนถึงตอนนี้ 9. หมูตั้ง ลูกชายนักการเมืองชื่อดังอดีตแฟนของไอรินยุกทัศน์ที่ทั้งคู่สนิทสนมกันจนเกินเพื่อน จนทำให้สาวไอรินถึงกับควันออกหูบอกเลิกกับฝ่ายชายไปเลย 10. บอย ภานุศักดิ์ สาวเจนนี่ยังเป็นต้นตอที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบอยภานุศักดิ์และผิงพิมพาพรต้องร้าวฉานจนวิวาห์ล่มไม่เป็นท่าอีกด้วย หลังจากที่เจนนี่ควงบอยไปเที่ยวฮ่องกงแบบไม่เกรงใจสาวผิงเลยแม้แต่น้อย งานนี้ผิงก็เลยออกมาเหน็บแบบเจ็บแสบเช่นกันว่า ถ้าผู้หญิงไม่เสนอตัวผู้ชายคงไม่สนองกลับ 11. ไฮโซฮิม ปิดจ็อบจากไฮโซบอย เจนนี่ก็มาสปาร์กกับไฮโซฮิม ซึ่งขณะนั้นมีข่าวแพทณปภา ส่วนสาวเจนนี่แทรกกลางอย่างไรไม่ทราบ จนทำให้สาวแพทต้องหลบไปพักใจอยู่นานวัน 12 เอ ชนสวัสดิ์ อัศวเหม สร้างความสงสัยและคลุมเครือให้กับทุกคนมาเป็นเวลานานนับสัปดาห์ ในที่สุดทั้งคู่ได้ออกมายอมรับถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง พร้อมประกาศว่าจดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ซุ่มปลูกต้นรักเป็นเวลานานถึง 5 เดือน ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายในสังคม จนในที่สุดเจนนี่ก็โชว์ใบหย่ากับเอ แต่เจ้าตัวไม่ได้บอกว่าสาเหตุที่เลิกลากันนั้นเพราะอะไร 13 กึ้งเฉลิมชัย ทั้งคู่เปิดตัวว่าเริ่มคบกันและควงกันไปเที่ยวต่างประเทศอยู่บ่อยๆ ซึ่งในวันสำคัญฝ่ายชายก็มักจะส่งดอกไม้ หรือโพสต์หวานๆถึงเจนนี่อยู่บ่อยๆ จนในที่สุดก็เงียบไป รูปคู่ไม่ค่อยมี ทุกคนเลยเดาว่าทั้งคู่ต้องเลิกกันแล้วแน่นอน 14 มิกกี้นนท์ผ่านความรักมาหลายครั้งสำหรับสาวเจนนี่ นางเอกมากฝีมือในที่สุดวันที่ 19 ตุลา 2561 เธอก็เข้าประตูวิวาห์และจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการ กับมิกกี้นนท์อลภาส แฟนหนุ่มรุ่นน้อง ซึ่งมีประวัติไม่ธรรมดา สำหรับมิกกี้นั้นเจอกับเจนนี่ส่วนหนึ่งจากความสนใจเรื่องการดูแลร่างกาย การออกกำลังกายเหมือนกัน ที่สำคัญทั้งคู่ยังได้ทำธุรกิจฟิตเนสเหมือนกันด้วย เมื่อพูดคุยภาษาเดียวกันเข้าใจกัน จึงเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางความรักจนมาสู่การแต่งงานนั่นเอง